อ่ะมา เปลี่ยนบรรยากาศกัน วันนี้ Lung-Pho จะมาเล่านิทาน ซึ่งพัฒนามาจากนิทานอีสป เคยได้ยินไหมนิทานอีสป นะครับ ซึ่งเป็นนิทาน เล่าก่อนนอน มีคติเตือนใจ สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยที่ไม่ล้าสมัยเลยนะครับ Lung-Pho เนี่ยพัฒนามาจากนิทานอีสปนั่นแหละครับซึ่งมีหลายเรื่องหลายราว นะ สมัย Lung-Pho เด็กๆคุณครู คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็เล่าให้ฟังก่อนนอนมันสนุกเพลิดเพลินเล่าอย่างมีอารมณ์ นะครับแล้วได้คติด้วย นะครับ วันนี้ นะ Lung-Pho จะ มาเล่านิทานให้พวกเราฟังแก้เซ็งกันหรือว่าเพื่อความเพลิดเพลินกันอ้าวไป เรื่องนี้ ชื่อว่าเรื่องไก่ได้พลอย อ่าไก่ได้พลอย ซึ่ง Lung-Pho หาพลอยไม่ได้ ก็เอาตัวอย่างมุกสีดำแล้วกันนะแปลงเป็นว่าไก่ได้มุกสีดำ นะ ไก่ได้มุกสีดำเอามาดูกันนะว่าไก่ได้มุกสีดำมันจะมีแง่คิดอะไรที่ Lung-Pho จะเอามาบอกพวกเรา นะแต่ ที่แน่ๆ Lung-Pho ไม่โกหกพวกเราแน่นะครับก็ลองเอาไปพัฒนาต่อยอดในชีวิตประจำวันกันได้ นะ เสียงไก่ขันเช้ามืด นะเป็นสัญญาณ แทนนาฬิกาสมัยก่อนนะบ้านนอกคอกนาไม่มีนาฬิกา ก็เอาเสียงไก่นั่นแหละครับเคยอยู่ข้างทางรถไฟก็เอาเสียงรถไฟนั่นแหละครับ เป็นการปลุกนี่ไก่ก็เหมือนกันปลุก เช้าตรู่นะครับหลังเที่ยงคืน นะ หลังจากทำหน้าที่ตามหน้าที่ก็คือปลุกคนให้ลุกขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ คุณไก่เนี่ยครับ ทั้งพ่อไก่แม่ไก่นะครับ ตอนเช้ามืดเนี่ยก็ มาคุ้ยเขี่ยหาอาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่บ้าน Lung-Pho นะครับคุ้ยเขี่ยหาอาหารแบบนี้แหละครับนี่หลังจากทำการปลุก Lung-Pho ด้วยเสียงเอิกอีเอกเอกแล้วนะไอตัวนี้ก็เป็นพวกไก่พันธุ์แท้นะครับ เล็กฮอนไว้เล็กฮอนแท้ไก่พันธุ์ไข่นะไข่ไม่ใหญ่ นะขนาดพ่อไก่กับแม่ไก่เนี่ยนะครับ กำลังคุ้ยเขี่ยอาหารกันบนลานเนี่ยนะครับในคอกเนี่ยเพลิดเพลินเนี่ย นะ บังเอิญ Lung-Pho เนี่ยแขวน เทพนะครับถ้าคนเคยเห็น Lung-Pho-Or ใจนะ Lung-Pho-Or แขวนเทพแล้วก็มีสร้อย สร้อยมุกที่อาอ้อร้อยให้นะครับ เป็นมุก แล้วก็สร้อยเป็นหินมงคล นะร้อยจิปาถะไม่รู้ร้อยแปดลูกหรือเปล่านะแต่บังเอิญว่า สายเอ็นที่ร้อยเนี่ยมันขาดนะหล่นตุ๊บลงไปนะในในในที่เลี้ยงนี่แหละครับ ที่เลี้ยงไก่เนี่ยครับเนี่ยมุกนะ มุกดำมุกขาวที่ Lung-Pho-Or สะสมไว้แขวน เทพนะครับ ที่คอเพื่อเป็นสิริมงคลตัวเองเนี่ยนะ พอหล่นปั๊บเนี่ยมุก ดำมุกขาวเนี่ยมุกดำเป็นมุกหายากเนี่ยนะกลมดี นะ แวววาวสะท้อนแสงงดงามมาก นะ ทีนี้ พ่อไก่ก็คุยเขี่ยมาเจอมุกดำเม็ดเนี่ยนะครับ มุกดำเม็ดเนี่ยก็ สวยงามนะมองสวยงามวิบวับวิบวับวิบวับนะ รำพึงขึ้นว่า เออนี่ถ้าคนชอบเหมือน Lung-Pho-Or เจ้านายเราเนี่ยมาเห็น มุกพวกนี้เนี่ยก็คงชอบเอาไปประดับคงจะดีใจมากนะถ้าไปเจอเนี่ยถ้าไม่ใช่ของตัวเองที่หล่นเนี่ยนะ หรือว่าคนอื่นที่เป็นมนุษย์เนี่ยที่ชื่นชอบพวกเครื่องประดับนี้แหละ ก็คงจะ ดีใจเอาไปร้อยเป็นคล้ายๆลูกปัดนะเพราะมุกนี่เป็นเป็นของหายาก นะก็คงจะดีใจมาก ทีนี้เจ้าเมียไก่นะก็คือไก่ตัวเมียนะ ก็บอกว่าเอองามนะพี่ร้อยให้น้องหน่อยได้ไหม พี่ร้อยให้น้องหน่อยได้ไหม อ่ะพ่อไก่นะพ่อไก่พันธุ์ไว้เล็กงอนไก่พันธุ์ไข่แท้เนี่ยนะครับพันธุ์แท้ก็บอกว่า อ่า น้องนางเอ้ย เราอย่าไปสนใจของอย่างอย่างนี้เลยนะมีค่าสำหรับคนอื่น นะกับมนุษย์กับแต่สำหรับข้าแล้วเนี่ยนะสำหรับตัวพี่แล้วเนี่ย นะ ไอ้มุกพวกนี้ ไม่มีค่าเลยนะพี่อยากได้ ข้าวสารสักเม็ดหนึ่งข้าวเปลือกสักเม็ดหนึ่งยังมีค่ากว่าพลอยหรือว่า มุกดำเม็ดนี้ซะอีกนะครับในที่สุดพ่อไก่กับเมียก็คือแม่ไก่นะและอ่อนพันธุ์แท้นั่นแหละ ก็คุยเขี่ย อาหารต่อไปโดยไม่ได้สนใจมุกเม็ดนั้นของ Lung-Pho-Or ที่หล่นลงไปเลยนะคุยต่อไปเพื่อหาอาหาร ทางท้องนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางสิ่งที่มีค่าสำหรับบางคนน่ะ ก็ไม่มีค่าสำหรับบางคน นะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละครับ ก็ Lung-Pho-Or ก็อยากให้พวกเรา ช่วยกดติดตาม YouTube ช่อง Lung-Pho-Or ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับสวัสดีครับ